ครับผมคลิปนี้สิพามาเบิงนะครับ อ่า ขี้กาแฟนะครับผมนี่กาแฟที่เขากลั่นเอาน้ำแล้วนะครับมันก็สิเป็นกาแฟที่ไม่ได้ใส่ประโยชน์แล้วนะครับ ก็ เอามา แช่น้ำไว้ครับเป็นน้ำหมักนะครับเป็นน้ำหมักไว้สำหรับหด อ่าพวกไม้ผลนะครับพืชผักนะครับนี่ นี่ครับ ได้มานำ เอ่อน้องเบนครับผม ให้มานะครับนี่ นี่เป็นก้อนๆเลยผงๆเดี๋ยวผมจะไปเทใส่ในน้ำนะครับจะทำเป็นน้ำหมักนี่นะครับนี่ เราก็สิเทลงไปเลยนะครับเนาะ แล้วเอาสิหดต้นไม้นะครับหดบักนาวนะครับ นี่จะเป็นส่วนบักนาวนะครับเนาะ ส่วนบักนาวของผมเองนะ เดี๋ยวผมก็สิผสมน้ำนะ ตัก